สวัสดีค่ะ ทุกๆคน วันนี้จะพามาดูอะไร นี่ต้นอะไร นี่ต้นอะไร เห็นไหมคะ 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 นี่ต้นอะไรนี่ ดอกเยอะเลย พุทธซ้อน ดอกไม่มีเลย เศรษฐีเรือนนอก รวยไม่รู้ลืมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะรวย รวยไม่รู้ลืม นี่ต้นอะไร ภาษาไทยนะ นี่ก็ต้น อยู่ข้างนอก นางกวัก นี่ก็สวยมากเลยอุ้ยกระถางล้ม จะได้ไปจัดใหม่ เอื้อมไม่ถึง รดน้ำก่อนจะออกจากบ้าน ไปเยอรมันเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน ก็เลยอยากจะโชว์สักหน่อยนึง ต้นเก่ามันจะตายแล้วต้นเล็กๆเลยก็เอามาปักดินไว้เฉยๆนี่มันก็เลยงามจน ตอนที่กลับเมืองไทยแล้ว ไม่มีใครดูแลให้ มันก็จะตาย ตอนนี้มันก็เลยงามเหลือเกิน นะ ก็เลยเอา พระธาตุพนมมาแขวนไว้ ปกป้องรักษา ต้นไม้ นี่ก็ โดนแดดมาก ก็เลยย้ายออกมาไว้ตรงนี้มันโดนแดดข้างหน้าต่าง ร้อนมาก ย้ายออกมาห่างหน่อยปิดผ้าม่านมันจะ ไปสวยๆตายหมดเลย นะ ใบร่วง เอาไว้โดนแดดเกิน เจ้าของไม่อยู่บ้าน เห็นไหม อันนี้ก็21 21ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21สุดยอด อันนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม เรานี่มาปลูกไว้ผ้าสามสี เขาใบเขาเกิน19ดอกต้น19ใบ ตามห่วงตุ้ยนะ